ไปหา ไปหาอาจารย์มา ไปหาพระอาจารย์มา ไปหาพ่อมานะคะ ไปหาพ่อมา ไปหาอาจารย์มา ไปหาพระอาจารย์มานะคะ ก็เลย จะต้องใช้คำว่า ไปเนี่ยที่ไม่ได้ไลฟ์เลยอะค่ะ ไปเสริมความเฮงความปังให้กับตัวเองนะคะ ให้กับตัวเจ้าของ ให้งวดนี้ให้ปังอีก ว่าได้จุดธูปกะให้เลขเจ้าของเขาแน่ อาจจะแต่งตัวไม่เหมาะสมต้องขอโทษด้วยนะ งวดนี้มีแนวทางมาฝากนะคะ โอ้ ใช้คำว่าแนวทางไม่ได้ มี เลขมงคลมาให้ งวดนี้มีเลขวันนี้งวดนี้มีเลขมงคลมาให้ นะคะ มีเลขมงคลมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ไม่ขออะไรค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังก็พอนะคะ ได้ไปแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่ก็ฝากรัฐบาลไทยกินแล้วแบ่งเราด้วยนะคะ นี่กินแต่เจ้าของหลาย สีอ้วนอืดลืดเบิดแล้ว แบ่งให้เฮากินแน่ ประชาชนผอมโซหมดแล้ว รบกวนแบ่งประชาชนกินด้วยนะคะ มาสวัสดี สองหมื่นสี่พัน คนนะคะ เกินเป้านะคะ กะว่ามาไลฟ์เวลาเนี้ยขอสัก ห้าพัน คนก็ปลื้มจิตปลื้มใจแล้วนะคะ ทะลุไปยันหมื่นคนตอนนี้ไปที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย คนแล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามที่ยังเมตตาถึงแม้คนดู สองหมื่นห้าพัน คนจะมีคนเกลียดอยู่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก็ตามนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเนาะก็เข้าขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะคะ วันนี้เรามีเลขมงคลมาให้นะคะเป็นเลขมงคลนะจ๊ะ เป็นเลขมงคลนะ ใครได้ไปแล้วนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เอาให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดที่แล้วมีรีวิวนะคะ ซื้อเลขตามแนวทางที่หนึ่งให้นะคะ ซื้อเอ่อลอตเตอรี่ตามแนวทางที่หนึ่งให้ ถูกรางวัลที่ห้านะคะ ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ถูกรางวัลที่สี่นะคะ เยอะมากๆเลย ขอบคุณทุกรีวิวทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันนะคะ ส่วน ใครที่หนึ่งทำไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทำแก้ไขและปรับปรุง ให้นะคะ ให้จะพยายามให้มันดีที่สุดให้ตรงตามที่ทุกคนต้องการ อาจจะทำไม่ได้ ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ใครอยากได้กล่องสุ่มเครื่องรางสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีนะคะ สุ่ม ห้าร้อยบาท สองร้อยกล่อง หนึ่งพัน บาท ยี่สิบกล่อง ขอ หนึ่งพัน บาทยี่สิบกล่อง ขอรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่เดี๋ยวไปซื้อเป็นทอง รางวัลใหญ่ขอใส่เป็นทองหนึ่งบาท สร้อยคอทองคำหนึ่งบาท ขอเป็นรางวัลใหญ่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเดี๋ยวถ่ายลงหน้าเพจ ใครจะเอา ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ คือไม่รู้จะเปิดอะไรขอเปิดอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวใครจะเอารุ่นอื่นเดี๋ยวมาไล่ให้ฟังทีหลังใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพหนึ่งการันตีนะคะลูกค้าได้ของไปไม่ต่ำกว่าราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแน่นอน หนึ่งขอการันตีว่าลูกค้าได้ของไปจะราคาไม่ต่ำกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแน่นอนค่ะ หนึ่งไลฟ์วันนี้นะคะหนึ่งหยุดเจ็ดวันนะคะ แล้วเออหนึ่งไลฟ์วันนี้หนึ่งไลฟ์ช่วงนี้หนึ่งจะได้ไลฟ์อยู่นะคะเพราะว่ายังขึ้นไปยังขึ้นไปไปถือศีลไม่ได้นะคะถ้าขึ้นไปถือศีลได้ก็คือจะหยุดเจ็ดวันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครรอความเฮงความปังนะคะงวดนี้ต้องปังนะคะบอกได้คำเดียวว่างวดนี้ต้องปังเพราะว่า เติมของมาเต็มที่เติมเสริมความปังมาเต็มที่เลยค่ะ รับกี่กล่องดี ตอนนี้มีมาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกล่อง มีมาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกล่องนะคะทุกคนขาฟังนะกล่องสุ่มเครื่องรางลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างลูกค้าขาหนึ่งย้ำเลยนะที่หนึ่งจะใส่ไปในกล่องสุ่มนะคะอันดับแรกเลย ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงใครยังไม่รู้ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงคืออะไรรอฟัง ปีเสียมหาเศรษฐีแบบที่หนึ่งใส่ ปีเสียหยก ปีเสียดูดซับ ปีเสียหินถูกหวย เหรียญปู่ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ คำหมากของอาจารย์ คำหมาก ข้าวก้นบาทและคำหมากของหลวงพ่อพัด แหวนปู่ จี้ปู่ กระเป๋ากระเป๋าตังค์มันใส่เป็นกล่องสุ่มไม่ได้มันเป็นกล่องใหญ่กว่ามันก็รู้อยู่แล้วมันคืออะไร ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ในกล่องสุ่มสุ่มแจกเงินห้าร้อยบาทสองร้อยกล่องสุ่มแจกเงิน หนึ่งพัน บาทยี่สิบกล่องรางวัลใหญ่เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท ป๊าป๊าในตู้เซฟมีสร้อยบาทหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ไหม
เยอะแยะเลย
ขอเส้นหนึ่งได้ไหม
ได้
เพราะว่าตอนซื้อมาซื้อมาราคาถูกอะ เอาไปขายตอนนี้ได้กำไรมากๆเลย ซื้อมาตั้งแต่บาทละสองหมื่นกว่า ใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ ใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ สามตัวแตก อุ๊ยขอโทษ อุ๊ยหนึ่งศูนย์สองแปดหนึ่งจริงๆสามตัวแตก
จริงเหรอ อุ้ย อุ้ย
สามตัวแตกอ่ะ สามตัวแตกอ่ะ ทุกคน ใครได้ลาวมั่ง สามตัวแตกเจาะเลยค่ะ อุ้ยพี่ตัวเดียวอีกแล้วว่ะ พี่ตัวเดียวจะสี่ตัวอีกแล้วว่ะ
เวลามาจะมาสองตัวเลยนะ
อุ้ยสามตัวแตกลาวว่ะทุกคนไปดูใครได้บ้าง วิใครได้บ้างมาเหลาเลย จริง วิขนลุกเลยอะ ออกหนึ่งศูนย์สองแปดหนึ่งค่ะ สามตัวหนึ่งศูนย์สองล่างแปดหนึ่ง ฟันอะไรไปอะ ฟันหนึ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง รูดเจาะสามตัวปัง ฉันเพิ่งไปลงมาเสร็จเองฉันเพิ่งกลับมาเองฉันเพิ่งถึงบ้านเองแก ฉันเพิ่งลงของเสร็จเอง โอ้ย เว้ย เราสามตัวแตก ต่อสิคะรออะไร แรกก็ปังเลยแม่เฮ้ยขนลุกแล้ว พรุ่งนี้ไปเที่ยวฮานอยกันนะคะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวฮานอยกันอีกนะคะต้อนรับความปังเลยอ่ะกีต้อนรับความปังเลยอ่ะ ตกใจอีหลี วิจึงเป็นคากอีหลี เนาะโหบักโมบักแตง อ่ะ สวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนดูนะคะ ชอบเลขสี่ค่ะ วันนี้ชอบสี่ เบอร์หน้ากันนี้อยากสีก็ไล่คือฮอดก็ไปหา ขึ้นบ่อยค่ะผู้เดียวผู้ใดผู้ใดผู้ใดอีกแล้วผู้เดียว ขึ้นบ่อยค่ะผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดขึ้นสั้นก็ ก็
โอ้ยไหลอยู่นะ
เอ้ย อะไรอยู่เลยให้เรามาอยู่มาเย็ดตรงนี้ไม่ได้นะพ่อนะ แม่ไรอยู่นะ จุ๊บเมงหน่อย จุ๊บเมงก่อน
หวานแหละ
น่ารักเหมือนเดิม จริงๆเราชอบสี่สี่นะงวดเนี้ยเชื่อไหม กูชอบสี่สี่เฉยเลยอ่ะ
สี่ต้องมาแล้ว ต้องโดนแล้วป่ะ
อืมเราน่ารักที่สุดในโลกแล้ว
อืม
ทำได้แค่ครับ เอาไปก่อนเลย เห็นไหม หางเดียวสี่สี่ สี่สี่ หนูชอบ เหมือนกับปังเสียงก็หมด <laughs> โอ้พี่กะโป้เจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดเสียงหนูคือจิ้งหรีดบ่ค่ะคือจิ้งหรีดห้องบ่ อย่าให้หนูทำเลยค่ะเพลงอะสงสารคนที่เขาจะต้องได้รับฟังเถอะค่ะให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ปกติถ้าเขามาฟังนี่คือพนผวาเลยนะคะ สี่สี่เม็ดเดียวก่อนเอาไปก่อนสี่สี่ อ่ะให้แล้วนะสี่สี่เร็ว บันทึกไว้สี่สี่ ขอบคุณนะคะพี่เฉลิมชัยนะคะ ใครเซียบแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักหาลูกค้ามีฉาชีพนะคะ แล่นสีไปเลยค่ะแล่นแล้วก็ซีซีซีแล้วก็แล่แล่แล่แล้วก็ซีซีซีโหลดค่ะถ้ามันเลือดนักสู้ค่ะถ้ามันเลือดนักสู้อยู่แล้วค่ะแล่แล่แล่แล้วก็ซีซีซีโหลดค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้มันจะซีมาอีหลีค่ะถ้าเบิงโหลด แล่แล้วก็ซีแล้วก็แล่แล้วก็ซีโหลดค่ะ อันนี้ภาษาอีสานนะคะถ้าเป็นภาษาภาษากลางคือวิ่งเงี้ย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 นะคะ